โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Jungle Delight นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 นะครับ มา bet แรกนี้ผมจะเริ่มไป bet สัก 90 แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ พูดถึงเกมนี้ผมก็ เว้นช่วงไปได้นานมากนะครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเกมไหนที่ผมเว้นช่วงไว้แล้วกลับมาย้ำนี่มันชอบเข้านะครับมาลองดูซิว่าทุน 5,000 นี้ผมจะเอาออกไปเท่าไหร่นะครับเกมนี้ scatter ต้องลง 3 ตัวนะครับ ถึงจะได้เข้าไปลุ้น free game ได้นะครับ ตัวแพงสุดก็จะเป็นแตงโมนะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าลงแม่งโคตรยากนะครับ รองลงมาก็จะเป็นสับปะรดแล้วก็กล้วยนะครับ เกมนี้ก็จะมีเป็นฟีเจอร์โยนกล่องปริศนาด้วยนะครับ ดูซิว่าจะจัด free game ให้ผมลุ้นสักรอบหรือเปล่านะครับ มาลุยต่อเลยนะครับ ตอนนี้ auto ก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ยังไม่มีอะไรมาให้ลุ้นเลยนะ มา ขอหน่อยเพื่อน โยนกล่องสักหน่อยก็ดีนะครับ โอ้โห scatter 2 ตัว อะไรวะ เฮ้ย โยนมาดิ โยนมาดิเพื่อน ได้มาเป็นแอปเปิล90 บาทนะครับ โอ้โห เชี่ย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม มาดิวะ มา หมุนฟรี8รอบนะครับ ดูซิว่าจะจ่ายดีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ G2G88 Go นะครับสำหรับใครสนใจที่อยากจะเล่นตามนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยกดติดตามนะ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีกิจกรรมมาให้เข้าร่วมกันนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ มาลุ้นต่อเลยนะครับ ตอนนี้หมุนฟรีละที่4รอบสุดท้ายนะครับ ถ้ามา4แถวกลางนี่สวยเลยนะท่านผู้ชม โอเคนะมาเป็นมะเฟืองนะครับ324 บาทนะครับ ได้เบ้า เอาแล้วไงสวยเลยครับผมรอบนี้ได้มาที่ 2,500 นะครับ เหลือหมุนฟรี2รอบสุดท้ายนะครับ มา ขอแตงโมสักชุดหน่อยเพื่อน โอ้โห ดอกนี้ได้มาที่ 3,000 นะครับ รอบสุดท้ายท้ายสุด โอ้โห ไม่มานะครับ แตงโมนี่ถือว่า ลงแม่งโคตรยากจริงๆนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ก็ได้ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ไป เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นเบสซัก 200 แล้วกันท่านผู้ชม น่าจะไม่เยอะไปนะ แต่ว่าถ้ามันแตกก็ได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่แตกนี่สิ <laughs> ก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้โดยรวมก็ได้กำไรมาประมาณ 5,000 นะครับ มาโยนมาเพื่อนแตงโม โอ้โห ได้เป็นแอปเปิลนะครับ ดูซิ bet 200จะเจอ free game หรือเปล่านะครับ เฮ้ย เชี่ย โอ้โห super mega win ครับท่านผู้ชม เจอแตงโมชุดใหญ่นะครับ ได้มาที่ 16,000นะอ่ะเดี๋ยวขอปรับเศษแล้วกันนะครับ หมวดเศษนี่ผมจะเลิกเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห เกินไปหรือเปล่า มาแบบตกใจเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ เอาทุนเข้ามา 5,000 นะ ตอนนี้ก็รวมทั้งทุนกับกำไรก็ได้มาที่ 23,000 นะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ